จ้าเอ๋ดีค่ะ
คลิปสองแบต
หมด
อยู่กับคนอยู่กับคนที่เก่ามือกล้อง
เฮ้ยมึงมึงมึงทำดีๆดิ
ทุกคนจำผมได้นะครับ
ชูแบบว่าขึ้นสนาม ก็ไม่เข้านะครับ ขึ้นสนามก็ไม่เข้า
ปี
โอ้เออ แม่งเลย ผู้สาวกด ไปมาเลยไปมาริโอ
นี่คือโรงเรียนของเรานะครับ ดูรอบชัวร์ๆครับ นี่คือ
อย่าลืมนะ
อะไร แต่ก็เหมือนบ้าแล้ว
ดูว่าจะการ ปลาไม่ใช่ เราไม่ขึ้น เขาเขียว
นี่เกี่ยวถึงเย็นใจ
ของน้อง
นี่คือโรงเรียนนี่คือ นี่เด็กไหนไม่รู้นะครับ
เน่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 
น้ำน้ำ
เทม
อืม
เทมเทม
จะร้องเพลงอะไรวะ
เทมเทม
มึงจะหยุดไหม
เริ่มเดี๋ยว
มึงจะร้องเพลง
เรามาสอนก่อนข้ามเวลาเรามาสอนวิธีการเต้นแบบไม่อายคน
อัน
เมื่อใคร
มันทำไปได้
เราร้อยปีได้เลย
ดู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 ทุกคนเอาเอา